บริษัท Taste of the World จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี เต็มใจเสนอ
สวัสดีค่ะ หลิวอาจารยาค่ะ วันนี้หลิวอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะหลิวจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนไปกินที่ไหนรอติดตามกันด้วยไปกันเลย
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
และตอนนี้ค่ะหลิวอยู่ที่ร้านครัวน่านน้ำจังหวัดพิษณุโลกนะคะข้างๆหลิวก็คือพี่ศรีเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ศรีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะอยากจะให้พี่ศรีนะคะเล่าความเป็นมาของร้านหน่อยค่ะ
ค่ะก็ครัวน่านน้ำเปิดตั้งแต่ปี 2544 ค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณ 20 ปี 21 ปีนะคะ
นานมาก
ค่ะใช่ค่ะก็นาน ครัว
ทำไมถึงชื่อครัวน่านน้ำคะ
ค่ะชื่อครัวน่านน้ำก็คือได้มาจากแม่น้ำน่านค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆอยู่ติดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะอยู่ติดแม่น้ำน่านก็เลยใช้ชื่อครัวน่านน้ำค่ะ
นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
หลิวเห็นว่าที่ร้านค่ะมีทั้งเมนูไทยแล้วก็อินเดียด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมมีอาหารอินเดียด้วยคะพี่ศรี
ในส่วนตัวก็คือเดิมเลยก็คือชอบอาหารอินเดีย
อ่า
นะคะค่ะแล้วก็ทางครอบครัวก็
อ่าเข้าใจแล้วล่ะค่ะ
เป็นชาวอินเดีย <laughs> ค่ะเป็นชาวอินเดียด้วยค่ะก็เลยค่ะพอดีไปเจอเชฟถูกใจเขาทำอาหารอร่อย
<laughs> อ๋อ ค่ะ
ก็เลยชวนเขามา
เห็นว่าสั่งตรงมาจากกรุงเทพเลยใช่ไหมเชฟอินเดีย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกรุงเทพเลยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ร้านประจำที่เราเคยไปทานมาก็เลยชวนเขามา
โอ้เขาก็มาด้วย
ค่ะ
โอ้แสดงว่าพี่ศรีมีดีมากๆเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ <laughs> ก็คุยกันมาหลายปีอะค่ะกว่าเขาจะมาค่ะ
อ่า อ๋อโอ้ค่ะสุดยอดเลยวันนี้หลิวจะได้ชิมอาหารอินเดียแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเรามาที่ร้านนะคะเราควรจะสั่งอะไรบ้างคะพี่ศรีคะ
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นไก่คั่วเค็มแล้วก็ถ้าเกิดเป็นทานข้าวก็จะเป็นแกงคั่วเห็ดเผาะ
อ๋ออันนี้นี่เองนะคะ
ปลาย่างใช่ค่ะ ค่ะเมนูนี้จะมาตาม seasonal ค่ะ ก็จะเป็นฤดู
ก็ ฤดูของเห็ดเผาะนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฤดูของเห็ดเผาะค่ะ
แล้วอันนี้เป็นอาหาร
ค่ะ
อินเดีย
ใช่ค่ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
Chicken tikka masala
อ่า
ก็คือเป็นไก่น่องไก่แล้วก็เอาไปย่างก่อนค่ะแล้วก็มา
อืม
แกงกับเครื่องเทศอินเดียค่ะ ก็จะได้ออกมารสชาติกลมกล่อมดีค่ะ
อืม แต่ ทานคู่กับนี่เขาเรียกนานนะคะ
นานค่ะนานค่ะ ทานคู่กับนาน
ส่วนอันนี้นานมากไม่ใช่ <laughs> ทานคู่กับนานเอาเขาเรียกว่านาน
<laughs> ค่ะ ค่ะแล้วนานที่ร้านเนี่ยจะไม่ไป grill ในแก๊สหรืออะไร
ค่ะ
ของเราจะมีโอ่งที่แบบทำขึ้นมาเฉพาะ
อ๋อ
แล้วก็ พวกแป้งพวกนี้ก็จะเอาไปแปะกับ
กับ
ความร้อนของโอ่งนะคะแล้วก็
อ๋อเหรอ
เราใช้ เราใช้ถ่าน
ค่ะ
เราใช้ถ่านเลยค่ะ ถ่านเลยค่ะ
ค่ะก็คือเป็น signature ของที่ร้านเลย
ใช่ค่ะมันจะหอมแล้วก็กรอบค่ะ
อืมนะคะแล้วมาต่อมาเป็นเมนูนี้ค่ะอะไรคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือ chicken tikka ค่ะ ก็จะไปหมักกับเครื่องเทศอินเดีย
อ๋อ
เช่นกัน
แล้วก็เอาไปย่างในเตาถ่าน
เอาไปย่างในเตาถ่าน
บอกเลยนะคะว่าใครที่ชอบอาหารอินเดียนะคะพลาดไม่ได้เลยมาได้เลยนะคะที่ร้านครัวหน้าน้ำจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
บินกินเฮ บินกินเฮบินกินเฮ
ตอนนี้หนูขออนุญาตชิมได้ไหมคะชิมเดี๋ยวถอดแมสก่อนนะคะ
อ่า ค่ะเชิญเลยค่ะ
<laughs> เออชิมอะไรก่อนดีไม่เคยกินไอเนี่ยเราต้องยังไงคะต้องใช้มือหรือยังไงคะอันนี้
อ่า มือค่ะ
มือเลยใช่ไหมคะ
มือสะดวกที่สุดเลยค่ะ
มือสะดวกที่สุด
อันนี้ยังกรอบอยู่ค่ะ
ยังกรอบอยู่แล้วก็
ต้องทานตอนใหม่ๆ
ยังไงคะแล้วก็ตัก
ก็ใช่ค่ะตักมาที่จานเลยค่ะ
โอ้ ไม่เคยกินแล้วเจ้านายจ๋า ไก่นี่ใช้ส่วนไหนคะพี่สีคะ
เป็นน่องไก่ค่ะ
น่องไก่
น่องไก่แล้วมาเลาะกระดูกออกค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วไปหมักกับเครื่องเทศ
อืม
ค่ะ
อร่อยนะจ๊ะนายจ๋า อืม เท่าไหร่คะพี่สีขออนุญาตถาม
อืมเมนูนี้ 200
ค่ะ
20 บาทค่ะ
อืม
ขอโทษด้วยนะคะ
ก็ไม่แพงนะแล้วก็ได้รสชาติความเป็นแบบอินเดียแท้ๆ
เราจำไม่ค่อยได้ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเครื่องเทศนี่เราสั่งนำเข้าหมดเลยอะค่ะ
อืม อืมนำเข้าจากอินเดียเลยนะคะอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
อันนี้ไก่คั่วเค็ม
พี่สีพูดทุกเทปเลยอ่ะอันเนี้ย
ค่ะ
ต้องชิมแล้วล่ะ
ค่ะ
อันนี้คือทั้งตัวไหมคะ
จะเป็นครึ่งตัวค่ะเป็นครึ่งตัวเลยแล้วก็ของเราเป็นไก่ไทยแท้
อืม ไก่ไทยด้วย
ใช่ค่ะเป็นไก่ไทยแท้
มันต่างยังไงคะพี่สีคะ
ถ้าเป็นไก่เลี้ยงตามตลาดทั่วไปก็คือแบบเนื้อเขาจะยุ่ยอะค่ะ เวลาเอาไปตุ๋นแล้ว
อ๋อ อร่อยอ่ะ
ค่ะ
นี่ขนาดวางไว้นานแล้วนะแต่คือมีความกรอบ
ค่ะ
หอมกระเทียมด้วยนะคะ
ค่ะแล้วข้างบนก็จะเป็นขิง
อืมแล้วก็
ค่ะ เป็นขิง
จิ้มกับน้ำจิ้มคล้ายๆซีฟู้ดไหมคะอืม
ใช่ค่ะซีฟู้ดใช่ค่ะ ซีฟู้ดสูตรของที่ร้านค่ะ
อร่อย อร่อยมากเลยจ้ะนายจ๋าอ๋อไม่ใช่ละอันนี้ภาคกลางไทยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้
ชิคเก้นติก้า
ชิคเก้นปิก้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตชิม
ก็คือไก่ย่างละค่ะ
อันนี้เอาไว้เอาส่วนไหนมานะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นน่องไก่เหมือนกันค่ะ
อืมก็คือส่วนใหญ่จะเป็นน่องไก่
น่องไก่ ใช่น่องไก่
คือทานได้ง่าย
ค่ะ
นั่นเองนะคะ
น่องไก่แล้วเอาหมักกับเครื่องเทศ
รสชาติอินเดียแท้ๆเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
อร่อยด้วยนะคะ อันนี้เมนู
ค่ะแกงคั่วเห็ดเผาะปลาย่างค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ต้อง เอาเห็ดเผาะมากินกับ นี่
หน่อไม้ ต้องข้าวสวยร้อนๆค่ะ สักจานหนึ่ง
พี่สีอร่อยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมมันต้องอร่อยทุกอย่างล่ะคะถึงว่าขายดีนะคะทุกคน
ค่ะ
และเห็ดเผาะกำลังแบบ
กำลังกรอบกำลังกรอบใช่ไหมคะ
อ่อน เนาะกำลังเด็กอะสำหรับใครนะคะที่เห็นเราทานแล้วอยากทานนะคะตามรอยมาได้เลยนะคะอยากให้พี่สีฝากร้านหน่อยค่ะ
ค่ะก็ครัวน่านน้ำนะคะสามารถ search ใน Google ได้เลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะจองหรืออะไรก่อนล่วงหน้า สามารถเข้าไปในเพจร้านแล้วก็
อืม
คุยกับทางร้านได้เลยค่ะจะมี น้องๆคอย ตอบคุยอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็
มีแอดมิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ สามารถโทรมาจองได้ค่ะที่เบอร์ 055230444 ค่ะ ค่ะ
นะคะก็มากันได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ศรีมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำอาหารอร่อยอร่อย
ก็ตามนี้ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
บินกินเฮ